ก่อนที่ผมจะแบ่งปันนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดา เราขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้ เจ้าได้มานมัสการพระองค์ มาสรรเสริญยกย่องเทิดทูนพระนามของพระองค์ร่วมกัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำ ทรงสอนสำแดงเปิดเผย ให้เราเข้าใจในพระวจนะคำทั้งสิ้นของพระเจ้า ที่พระองค์ตรัสในวันนี้ด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้อง ด้วยสติปัญญาความเข้าใจความรู้ที่มาจากพระเจ้า ให้พระคำของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตของพี่น้องทุกคน ที่ได้ฟังได้ใคร่ครวญได้พูดพระคำของพระเจ้าออกมา ซึ่งพระคำของพระเจ้าทุกคำมีฤทธิ์อำนาจ สามารถที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกคนได้ เราจึงสรรเสริญพระองค์ ยกย่องพระองค์ เราเป็นหนี้ความรักพระองค์เราเป็นหนี้พระคุณพระองค์มากจริงๆเราขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ให้พี่น้องเปิดพระคัมภีร์ร่วมกันนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่4ข้อที่17ถึง21นะครับโรมบทที่4ข้อที่17ถึง21วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันในเรื่องของ ความเชื่อเพื่อรับพระสัญญา หรือความเชื่อที่ทวีมากยิ่งขึ้นเพื่อรับพระสัญญาของพระเจ้า นะครับ อ้างอิงในพระธรรมโรมบทที่4ข้อที่17ถึง21ผมจะอ่านนะครับ ตามที่มีเขียนไว้แล้วว่า เรา ได้ให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ต่อพระองค์ที่ท่านเชื่อ คือพระเจ้าผู้ทรงให้คนที่ตายแล้วฟื้นชีวิตขึ้นมาและทรงเรียกสิ่งของที่ยังมิได้เป็นให้เป็นขึ้น ฝ่ายอับราฮัม นั้นเมื่อไม่มีหวังซึ่งเป็นที่น่าไว้ใจก็ยังได้เชื่อไว้ใจ มีความหวังว่าจะได้เป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นเช่นนั้น และความเชื่อของท่านมิได้หย่อนถอยลง ถึงแม้อายุของท่านได้ประมาณ100 ปีแล้ว ท่านก็มิได้คิดว่าร่างกายของท่านเปรียบเหมือนตายแล้ว และมิได้คิดว่าครรภ์นางซาราเป็นหมัน ท่านมิได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้นจึงถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงฤทธิ์ สามารถกระทำให้สำเร็จได้ตามที่พระองค์ตรัสสัญญาไว้ นะครับ ข้อคัมภีร์ที่สำคัญนะครับอยู่ในข้อที่20นะครับ บอกว่าท่านมิได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้นคือมีความเชื่อทวีมากยิ่งขึ้นครับจึงถวายเกียรติยศแด่พระเจ้านะครับ นี่ก็เป็นข้อคัมภีร์ที่พูดถึง อับราฮัมนะครับที่มีความเชื่อทวีมากยิ่งขึ้นเพื่อไปรับพระสัญญาของพระเจ้าที่จะให้กำเนิด บุตรให้แก่อับราฮัมคืออิสอัคนะครับ พระสัญญาของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับมีมากมายนะครับและมีมากกว่า 8,000 พระสัญญานะครับ เราทราบดีนะครับว่าพระสัญญาแรกก็คือ ให้เรา ให้เกียรติบิดามารดานะครับแล้วเราจะไปดีมาดีแล้วเราจะมีอายุยืนนานนะครับ มีพระสัญญาแห่งการช่วยกู้พระสัญญาแห่งการ รักษาโรคการหายโรค สุขภาพที่ดีนะครับ พระสัญญาที่พระเจ้าประทานความเชื่อแก่เราแทนความกลัวนะครับพระสัญญาแห่งความมั่งคั่งนะครับพระสัญญาแห่งสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้นะครับ แล้วก็มีพระสัญญาที่ว่าถ้าเราแสวงหาราชอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน พระองค์ก็จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้นะครับ นั่นเป็นพระสัญญาที่ มีในพระคัมภีร์นะครับมีหลายเรื่องมากนะครับ แต่ว่าพระสัญญาที่ผมจะพูดในตอนนี้นะครับเป็นเกี่ยวข้องกับเรา ผู้ที่เชื่อนะครับ เป็น พระสัญญาของพระเจ้าทั้งสิ้นในพระคริสต์ ที่มีแก่ผู้ที่เชื่อนะครับ พระสัญญาทั้งสิ้นของพระเจ้าในพระคริสต์ที่มีแก่ผู้ที่เชื่อนั้น มีเงื่อนไขทั้งสิ้นนะครับ และการที่เราจะได้รับพระสัญญาของพระเจ้าในพระคริสต์นั้นเราต้อง ยึดมานะครับเราต้องรับเข้ามาในชีวิตของเรา โดยความเชื่อและการเชื่อฟังตามพระสัญญาของพระเจ้านะครับ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ แล้วเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงกับเราได้เข้าใจในพระสัญญาตอนนั้นนะครับ เราก็มีความเชื่อในพระสัญญานั้นเป็นพื้นฐานนะครับ และเราก็เชื่อฟังตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่างเช่น พระสัญญาที่ว่าถ้าเราแสวงหาราชจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้นะครับ เราเชื่อว่าพระสัญญานี้เป็นจริงคือความเชื่อที่เรามีนะครับแต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงให้เราเข้าใจทรงนำเราทรงสำแดงเปิดเผยให้เราเข้าใจ ว่าเราควรจะเป็นมิชชันนารีหรือว่าควรจะเป็นไปเทศนาควรจะสอนพระคัมภีร์ควรจะแบ่งปันหรือควรจะทำในด้านต่างๆนะครับ เราก็ทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงการที่เราได้รับพระสัญญาเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนอย่างอับราฮัมได้รับพระสัญญาของพระเจ้าคือให้กำเนิดอิสอัค ในครรภ์ของนางซารานะครับ การที่เรารับพระสัญญาเข้ามาในชีวิตของเราได้เนี่ยเราต้อง ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าโดยการพูดออกมานะครับ นี่คือหลักนะครับ หลักง่ายๆเลยเราพูดพระคำของพระเจ้าโดยความเข้าใจพูดพระคำของพระเจ้าเหนือชีวิตของเรานะครับ เหมือนกับเราเหมือนกับ พระเจ้าประทานแผ่นดินคานาอันให้แก่คนอิสราเอลนะครับแต่ว่าโยชูวาและคนอิสราเอลต้องเข้าไปยึดครองแผ่นดินนั้นนะครับเป็นกรรมสิทธิ์นะครับเหมือนเราเหมือนกันนะครับเราต้องไปยึดพระสัญญาของพระเจ้าเข้ามาชีวิตของเรา นะครับเป็นกรรมสิทธิ์เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้นะครับ พี่น้องอยากได้ไหมครับพระสัญญาของพระเจ้านะครับเข้ามาในชีวิตของเราพี่น้องอยากได้ไหมครับ อยากได้นะครับ มีมากมายนะครับในแก่ผู้ที่เชื่อนะครับ แต่เรากลับมาดูพระคัมภีร์ตอนนี้ก่อนนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในพระคัมภีร์ไบเบิลแล้วนะครับที่พูดถึงความเชื่อที่ทวีมากขึ้นเพื่อรับพระสัญญาของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงตอบเราตามขนาดของความเชื่อนะครับถ้าเรามีความเชื่อน้อยเรารับสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ในสิ่งที่น้อยนะครับแต่เรามีความเชื่อมากเรารับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้สิ่งที่สูงขึ้นระดับสูงขึ้นนะครับ เราดูตัวอย่างในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดถึงในโรมบทที่4ข้อ17ถึง21นะครับพูดถึงความเชื่อของอับราฮัมที่ทวีมากยิ่งขึ้นเพื่อรับพระสัญญาของพระเจ้า นะครับ เป็นความเชื่อของนางซาราด้วยนะครับที่ทวีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในพระคัมภีร์ใหม่บอกว่า พระเจ้าทำให้เกิดสิ่งนี้ได้โดยความเชื่อของพวกเขานะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่11นะครับพูดถึงว่าโดยความเชื่อนางซาราก็ได้รับพลังให้ตั้งครรภ์ ให้กำเนิดอิสอัคนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องราวอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่17นะครับตั้งแต่ข้อที่1มาเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อที่1พระเจ้ามาเยี่ยมเยียนอับราฮัมครั้งสุดท้ายนะครับโดยสำแดงพระนามว่าเอลชาดายนะครับหมายถึงพระเจ้าผู้เป็นแหล่งแห่ง พระพรทุกอย่างหรือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือพระเจ้า ผู้มีฤทธิ์อำนาจสูงสุดนะครับ คำว่าเอลชาดายก็แปลว่าอย่างนั้นนะครับ พระเจ้ามาตรัสกับอับราฮัมว่า เราจะให้บุตรเกิดทางเจ้านะครับเราจะให้บุตรแก่นางซาราเกิดขึ้นจากบ้านเอลเจ้านะครับ คือเกิดจากอับราฮัมนะครับแต่ว่าอับราฮัม ตอนนั้นในจุดนั้นในพระคัมภีร์เดิมนะครับตอนนั้นอับราฮัมยังไม่มีความเชื่อนะครับ แม้ว่าพระเจ้าสำแดงพระนามของพระองค์แล้วนะครับอับราฮัมยังไม่มีความเชื่อนะครับณจุดนั้นอับราฮัมก็บอกว่าอับราฮัมก็หัวเราะนะครับแล้วบอกว่า และคิดในใจว่าก่อนนะครับอับราฮัมก็หัวเราะและคิดในใจว่า ชายผู้มีอายุ100ปีจะให้กำเนิดบุตรได้หรือ และซารา ผู้มีอายุ90ปีจะคลอดบุตรได้หรือนะครับ แล้วอับราฮัมก็พูดกับพระเจ้าต่อไปว่า ให้อิสมาเอล อยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์พระองค์เถิดนะครับ อิสมาเอลนี่เป็นลูกของนางฮากากับอับราฮัมนะครับ เป็นลูกของทาสนะครับซึ่งจะไม่สามารถมารับพระสัญญาได้นะครับเพราะพระเจ้าประทานพระสัญญา ตามลูกที่เป็นไทยนะครับ ทำไมพระคัมภีร์ใหม่ถึงบอกว่าอับราฮัมสามารถรับพระสัญญาให้เกิดอิสอัคได้นะครับ อับราฮัมมีความเชื่อที่มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าพี่เดิมบอกว่าอับราฮัมหวั่นไหวในความเชื่อไม่มีความเชื่อเพื่อรับพระสัญญานี้นะครับ จริงๆแล้วพระคัมภีร์ทั้งพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์เดิมไม่ได้ขัดแย้งกันนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเวลานะครับ คือว่าการที่เด็กจะเติบโตขึ้นในครรภ์มารดานะครับใช้เวลา9เดือนนะครับ อับราฮัมพระเจ้าต้องมาเยี่ยมอับราฮัมก่อนที่จะเกิดอิสอัคนั้นก่อนที่จะให้มาเกิดอิสอัคนั้นนะครับ1ปีนะครับแสดงว่าเหลือเวลา3เดือน ที่พระเจ้า ที่อับราฮัมมีความเชื่ออับราฮัมและนางซารามีความเชื่อที่มากยิ่งขึ้นนะครับ และผมเชื่อว่านะครับและก็เป็นจริงด้วยนะครับก็คือว่าโดยพระนามแห่งพระเจ้าคือเอลชาดายนะครับที่แปลว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งแห่ง พระพรทุกอย่าง หรือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะครับพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุดนะครับ เป็นผู้ที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ได้นะครับอับราฮัมได้มีความเชื่อทวีมากยิ่งขึ้นนะครับในเวลา3เดือนนะครับ ทำให้ร่างกายของอับราฮัมและนางซาราก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับกลายเป็นวัยที่เจริญพันธุ์นะครับ ซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่หนุนใจเราอย่างมากนะครับเพราะว่าภายใต้พันธสัญญาเดิม อยู่ในภายใต้พันธสัญญาเดิมอับราฮัมนะครับนางซาราอยู่ภายใต้พันธสัญญาเดิมไม่ได้เป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าเราซึ่งอยู่ภายใต้พันธสัญญาใหม่เป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ภายใต้การทรงไถ่ของพระคริสต์นะครับเราควรจะมีความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อว่าเราสามารถที่จะพัฒนาความเชื่อของเราให้ทวีมากยิ่งขึ้นเพื่อรับพระสัญญาของพระเจ้านะครับ คำถามคือสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ว่าความเชื่อเราจะทวีมากขึ้นได้อย่างไรนะครับ แล้วก็นานเท่าไหร่ถึงจะเกิดสิ่งนี้นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่7นะครับบอกว่า ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และ ถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่าน ท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาท่านก็ได้สิ่งนั้นนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่าน ท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาท่านก็ได้สิ่งนั้น ครับ นี่คือพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่7นะครับ แต่ว่าในพระธรรมโรมมันจะกลับบอกว่าโรมบทที่2ข้อที่3นะครับกลับบอกว่า ทุกคนได้รับความเชื่อตามขนาดที่พระเจ้าประทานให้ แต่ผมจะบอกข่าวดีนะครับว่าความเชื่อที่พระเจ้าประทานให้แม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตามครับเราสามารถพัฒนาได้นะครับโดยการใคร่ครวญพระคัมภีร์โดยการออกเสียงออกมา เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงแก่เราได้เข้าใจแล้วเราก็ใคร่ครวญพระคัมภีร์ต่อเนื่องไปโดยการออกเสียงออกมา พูดทุกวันครับพูดเหนือเราเทศนาให้เราฟังพูดพระคำของพระเจ้าเหนือชีวิตของเราเทศนาพระคำของพระเจ้าให้เราฟังเองนะครับแล้วก็พูดพระคำของพระเจ้าออกมานะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องเข้าใจนี้ก่อนว่าพระเจ้าและพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับพระเจ้าและพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน และในพระธรรมลูกาบทที่1ข้อ37นะครับ ที่เรา คนจะเข้าใจว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้นะครับแต่ว่าคำแปลอีกฉบับหนึ่งนะครับที่แปลตามตัวอักษรนะครับที่ ผมเชื่อว่าเป็นการแปลที่ ถูกต้องมากที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันตามบริบทของพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับแต่ว่าตามแปลตามตัวอักษรในพระธรรมลูกาบทที่1ข้อ37นะครับ บอกว่าไม่มีพระดำรัสใดที่ตรัสโดยพระเจ้าจะปราศจากฤทธิอำนาจนะครับ ไม่มีพระดำรัสใดที่ตรัสโดยพระเจ้าจะปราศจากฤทธิอำนาจ พระเจ้าทรงเชิดชูพระวจนะของพระองค์เหนือนามทั้งหลายของพระองค์นะครับพระธรรมสดุดีบท138ข้อที่2นะครับ เวลาพระธรรมสดุดีบทที่1ข้อที่2บอกว่าเราใคร่ครวญพระคัมภีร์ทั้งกลางวันและกลางคืนใคร่ครวญพระคำของพระเจ้านะครับ กับพระธรรม โยชูวาบทที่1ข้อที่8ตึกตองใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยพระเจ้าต้องการเราพูดออกมานะครับคำว่าใคร่ครวญตรงนี้เนี่ยตามรากศัพท์ภาษาเดิมภาษาฮีบรูแล้วนะครับหมายถึงการพูดออกมาทั้งโยชูวาบทที่1ข้อที่8แล้วก็ สดุดีบทที่1ข้อที่2นะครับ ทำไมพระเจ้าถึงสอนให้ ดาวิดแล้วก็โยชูวาพูดพระคำของพระเจ้าออกมานะครับเพราะพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์รอบๆเราได้นะครับเปลี่ยนแปลง สุขภาพของเราได้นะครับให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับเหมือนอย่างโมเสสนะครับเราสามารถมีสุขภาพที่ดีต่อชีวิตของเราได้นะครับเราพัฒนาได้นะครับในเรื่องนี้พระเจ้าสอนเราพัฒนาได้นะครับ เราสามารถมีความมั่งคั่งเราสามารถมีสติปัญญาที่ล้ำเลิศแก้ไขปัญหาในทุกสถานการณ์ในโลกนี้นะครับไม่ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์อย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้าประทานอย่างเช่นในพระธรรมสุภาษิตนะครับพูดถึงเรื่องสติปัญญาของพระเจ้านะครับพระปัญญาของพระเจ้านะครับ เราทุกคนนะครับต้องเข้าสู่กระบวนการเข้าสนิทในพระคำของพระเจ้านะครับเพื่อความเชื่อเราจะได้ทวีมากยิ่งขึ้น เพื่อรับพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อเรา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานร่วมกับพระคำของพระเจ้านะครับ เมื่อพระคำของพระเจ้า คืออย่างนี้ครับพระคำของพระเจ้าเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเล็กๆนะครับ เต็มไปด้วยสติปัญญาตลอดชีวิตทั้งเราของเราก็ได้นะครับเต็มไปด้วยความมั่งคั่งเต็มไปด้วย สุขภาพที่ดี เต็มไปด้วย การชำระให้บริสุทธิ์นะครับ พระคำของพระเจ้าสามารถชำระเราให้บริสุทธิ์ได้นะครับ ช่วยเราให้ไม่ทำบาปเลยอย่างต่อเนื่องก็ได้นะครับ5 ปี 10 ปีนะครับ พระคำของพระเจ้าที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเนี่ยต้องตกลงในดินดีแห่งจิตใจของมนุษย์นะครับเหมือนคำอุปมาเรื่อง คนหว่านพืชนะครับซึ่งมีดิน4 ชนิดนะครับดินสุดท้ายเป็นดินดีนะครับ ตกในดินดีแห่งจิตใจของมนุษย์และเติบโตขึ้นมีรากมีลำต้นมีกิ่งก้านสาขาออกดอกก่อนนะครับ เป็นต้นแล้วนะครับออกดอกแล้วครับ ตรงนี้นะครับการที่จะเป็นต้นได้เนี่ยเราต้องพูดพระคำของพระเจ้าออกมานะครับ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงให้เราเข้าใจแล้วเราพูดพระคำของพระเจ้าออกมาเหนือชีวิตของเราใคร่ครวญออกมานะครับ แล้วมันจะเป็นลำต้นเกิดขึ้นนะครับเป็นต้นเกิดขึ้นนะครับ แล้วในที่สุดแล้วมันจะเกิดผลนะครับ เราให้คน1 เดือน2 เดือน3 เดือนเนี่ยบางที1 เดือนอาจจะเกิดผลแค่30 เท่านะครับ บางที เดือนครึ่งอาจจะเกิดผล60 เท่าบ้างนะครับบางที2 เดือนอาจจะเกิดผล100 เท่านะครับ นี่คือฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้านะครับ พระเยซูได้สอนเรื่อง ความเชื่อที่มีอยู่5ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือไม่มีความเชื่อ มีความเชื่อน้อย มีความเชื่อ ที่เรามีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มีความเชื่อมากนะครับไม่มีความเชื่อมีความเชื่อน้อย มีความเชื่อมีความเชื่อที่มีมากยิ่งขึ้นมีความเชื่อมากนะครับ เวลา สาวกของพระเยซู ขับผีไม่ออกนะครับเขาขับผีออกมาหลายผีนะครับเขารักษาโรคมาได้หลายคนนะครับแต่ว่ามาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับที่เขาขับผีไม่ออกนะครับพระเยซูบอกว่าให้เขาไปอดอาหารอธิษฐานนะครับเพราะผีชนิดนี้ต้องอดอาหารอธิษฐานครับ ที่พูดอีกแบบนึงก็คือว่าความเชื่อของเขาไม่ถึงนะครับ ตรงนี้นะครับ การอดอาหารอธิษฐานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการเราอธิษฐานบ่อยครั้งประจำนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ช่วยเราในการขับผีก็จริงนะครับช่วยเราในการรักษาโรคก็จริงนะครับแต่ว่าความเชื่อเราเนี่ยต้องทวีมากขึ้นด้วยเพื่อรับพระสัญญา คือว่าพระคัมภีร์บอกแบบนี้นะครับ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นคือเขาจะขับผีออกโดยนามของเรานะครับ ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อตามขนาดความเชื่อด้วยนะครับ และเขาจะวางมือคนไข้คนป่วยแล้วคนนั้นจะหายโรคนะครับ เมื่อเราเจอคนป่วยไม่มากไม่สบาย เจ็บแขนอะไรก็แล้วแต่นะครับป่วยแบบไม่มากนะครับเราสามารถวางมือรักษาเขาได้นะครับแต่ว่าพอเราไปเจอคนที่เป็นโรคมะเร็งครั้งระยะสุดท้ายนะครับ เรากลับรักษาเขาไม่หายนะครับเพราะความเชื่อเราไม่มากพอนะครับเพื่อรับพระสัญญาของพระเจ้านะครับ พระเยซูสอนอีกว่า ให้เรามีความเชื่อเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดนะครับ เหมือนนะครับไม่ใช่ขนาดเท่าเมล็ดมัสตาร์ดนะครับให้เหมือนเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดมัสตาร์ดเป็นเมล็ดเล็กๆนะครับแต่ว่ามันจะเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้เล็กๆเหมือนกันนะครับ ให้เราความเชื่อแบบนี้นะครับคือเป็นความเชื่อที่มีลักษณะของการเติบโตทวีมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้เล็ก แล้วท่านจะสั่งภูเขาให้ไปลงทะเลแล้วมันก็จะไปตามนั้นนะครับมีความเชื่อทำอะไรมาตานะครับ พระเยซูบอกแบบนั้นนะครับ อับราฮัมเนี่ยมีความเชื่อผ่านสถานการณ์ต่างๆมาหลายสถานการณ์นะครับตามการทรงนำของพระเจ้านะครับออกมาจากเมืองเออร์ ไปเข้าสู่ดำเนินข้ามกลางทะเลทรายนะครับผ่านหลายสถานการณ์มาได้นะครับแต่ว่ามาถึงจุดนี้นะครับอับราฮัมกลับไม่มีความเชื่อนะครับ คือสั่นหวั่นไหวในความเชื่อนะครับแต่พระเจ้าทรงมีพระเมตตานะครับสำแดงว่าเอลชาดายนะครับพระนามของพระเจ้า เพื่อให้อับราฮัมมีความเชื่อทวีมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะหนุนใจนะครับให้เรารักพระวจนะคำของพระเจ้ามากๆนะครับใคร่ครวญของพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ คือตลอดทั้งทุกๆวันนะครับกลางวันและกลางคืนเนี่ยคือทุกๆวันนะครับ ให้เรามีพระคัมภีร์อยู่กับเราเสมอๆนะครับ ผมจะหนุนใจในพระคัมภีร์ในพระธรรมอิสยาห์บทที่55ข้อ11นะครับบอกว่า คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะสำลิดผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้นฉันนั้น คือพระคำของพระเจ้าที่ออกไปจากพระโอษฐ์ของพระองค์นะครับจะไม่กลับมาสู่พระองค์เปล่า แต่จะสำลิดผลที่พระองค์มุ่งหมายไว้นะครับ ผลที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ นางซาราได้คลอดบุตรแล้วนะครับ กษัตริย์ก็มาชอบนางซารานะครับอายุ90ปีนะครับ ผมเชื่อว่าร่างกายของนางซาราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ากษัตริย์จะมาชอบคนอายุ90ปีได้เนี่ยก็ต้อง ใช้ ต้องครับผม พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ และหลังจากนั้นนะครับนางซาราตายอับราฮัมก็แต่งงานและคลอดบุตรอีกนะครับให้บุตรให้กำเนิดบุตรนะครับแต่ว่าร่างกายของนางซาราและอับราฮัมเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงไปนะครับสามารถที่จะให้กำเนิดบุตรได้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาประยุกต์ภาคปฏิบัตินิดนึงนะครับในชีวิตของเรานะครับ ในเรื่องของการหายโรคก่อนแล้วกันนะครับ การหายโรคเนี่ยพระธรรมอิสยาห์บทที่53ข้อที่5กับพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่24นะครับบอกว่า โดยบาดแผลของพระคริสต์เป็นเหตุให้เราทุกคนได้รับการรักษาให้หายเป็นปกตินะครับ เราก็พูดพระคำพระเจ้าข้อนี้ออกมานะครับว่าพระเจ้าสำแดงกับเราแล้วนะครับว่าบาดแผลของพระเยซู ทั้งสิ้นนะครับทำให้เราหายปกตินะครับเราพูดพระคำพระเจ้าออกมาเหนือชีวิตของเรานะครับเทศนาพระคำพระเจ้าให้เราฟังนะครับแล้วก็พูด เพราะว่าพระคำพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจครับที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายเราได้นะครับ มีคนเทศนาพูดถึงเรื่องของ Divine Health นะครับ Walk in Divine Health นะครับหมายความว่าดำเนินชีวิตมีสุขภาพดีตลอดชีวิตครับของเขานะครับ คนนี้นะครับ37ปีเขาไม่หาหมอเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตโดยไม่เจ็บป่วยเลยนะครับ เขาเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งนะครับไปหาหมอตรงนิ้วของเขานะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าไม่ได้เจ็บป่วยแบบว่าเกิดจาก อุบัติเหตุนะครับ ต่อไปนะครับในพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อที่7นะครับ พูดถึงเรื่องของพระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่ขาดกลัวให้เราแต่ประทานจิตที่ประกอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนเองให้แก่เรานะครับตรงนี้สำหรับคนที่มีความกลัวนะครับให้เราพูดพระคำของพระเจ้าตอนนี้ออกมานะครับ2ทิโมธีบทที่1ข้อ7นะครับ พูดเหนือชีวิตของเรานะครับ ต่อไปนะครับในพระธรรมเยเรมีย์บทที่29ข้อ11นะครับ พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเราทุกคนนะครับพระเจ้ามีแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้ความหวังใจและเพื่ออนาคตแก่เรานะครับเราต้องประกาศออกมานะครับเราต้อง ประกาศนะครับเราไม่ใช่แต่งถ้อยคำเองนะครับแต่เราประกาศตามพระคำของพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือชีวิตของเรานะครับ การอ่านสดุดีบทที่91ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถอ่านสดุดีบทที่91ได้นะครับเป็นสดุดีแห่งการ พิทักษ์รักษาปกป้องความดูแลจากพระเจ้านะครับให้เราปลอดภัยจากทุกสิ่งอย่างนะครับ ผมจะจบสุดท้ายนะครับ พระคำของพระเจ้าเนี่ย ช่วยเราไม่ทำบาปเลยอย่างต่อเนื่องได้นะครับแม้ว่าเป็น1ปี2ปี3ปี4ปีนะครับไม่ทำบาปเลยต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้านะครับเวลาเราใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าที่พูดถึงข้อคัมภีร์ที่ช่วยให้ไม่ทำบาปนะครับอย่างเช่น1โครินธ์บทที่3นะครับพูดถึงเรื่องของความรักนะครับ อย่างเช่น พระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับ ตรงนี้ก็ บริบทนี้นะครับก็จะพูดถึงการช่วยไม่ทำบาปนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ย เนื้อหนังเนี่ยเนื้อหนังตรงนี้เนี่ยเนื้อหนังนี้นะครับ เป็นตัวที่ชักจูงให้เราทำบาปนะครับเราต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณขอพระวิญญาณทรงนำให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ให้เราไม่ทำบาปนะครับ และจิตใจเราเนี่ยในพระธรรม เยเรมีย์บท17ข้อ9นะครับ จิตใจก็เป็นตัวล่อลวงเหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมดมันเสื่อมทรามอย่างไร้ทีเดียวใครจะรู้จักใจนั้นเล่านะครับจิตใจเราเป็นตัวที่ทำให้ทำบาปนะครับ เราต้องการพระคำของพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรานะครับเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราด้วยนะครับ แต่จิตวิญญาณเราเนี่ยโอเคแล้วนะครับจิตวิญญาณเราเมื่อเชื่อในพระคริสต์นะครับเราได้รับความรอดได้รับชีวิตนิรันดร์นะครับจิตวิญญาณของเราก็บริสุทธิ์นะครับ พี่น้อง ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เรา พูดพระคำของพระเจ้าทุกๆวันนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดผลดีในชีวิตของเรานะครับพระเจ้าทรงเตรียมทุกสิ่งไว้ในพระคำของพระเจ้านะครับ เพื่อชีวิตของเรามีชัยชนะเหนืออุปสรรคต่างๆเหนือปัญหาต่างๆเหนือโรคภัยไข้เจ็บเหนือ ความบาปนะครับเหนือความผิดความบาปนะครับ สุขภาพดีตลอดชีวิตก็มีในพระคำของพระเจ้านะครับ แต่ว่าบางคนก็มีสุขภาพดีแต่ว่าไม่ถึงกับสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ บางคนก็ ไม่ทำบาปเลยอย่างต่อเนื่องนะครับที่เราเห็นคนที่เป็นนักเทศน์ดังๆนะครับเราเห็นนั่นนะคือผลที่เขาเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะครับแต่สำหรับเราเนี่ยเป็นเพียงเมล็ดเท่านั้นนะครับคือพระคำของพระเจ้าที่เราต้องใคร่ครวญเราต้องพูดออกมานะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับผมจบเพียงแค่เท่านี้ครับ ข้าแต่พระบิดา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงนำเรา ไปถึงจุดที่ เราใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องในแต่ละสถานการณ์ในชีวิตของเราทุกคน เพื่อพระคำนั้นจะได้เกิดผลในชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนแสงสว่างมีฤทธิ์อำนาจ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ ให้กลายเป็นดี เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำทั้งสิ้นของพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจ ที่ทรงช่วยเราโดยพระคำของพระองค์พระองค์ทรงส่งพระคำของพระเจ้าออกไปและรักษาเราให้หาย และช่วยเราให้พ้นจากสิ่งที่จะทำลายเราทั้งสิ้น เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำในค่ำคืนนี้ที่พระองค์ทรงสอนเรา ซึ่งมีฤทธิ์เดช เกิดผลในชีวิตของเรา เราเป็นหนี้ความรักพระองค์เป็นหนี้พระคุณพระองค์ พระองค์ทรงรักเราอย่างมาก ทรงต้องการจะช่วยเราให้พ้นจากความบาปโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง เราเทิดทูนยกย่องพระองค์ เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ